สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะก่อนหน้านี้เราเคยนำผลวิจัยนะคะ ถึงอาชีพที่ทำแล้วเครียดที่สุดมาบอกต่อกันแล้ว นั่นก็คืออาชีพทหารนั่นเองนะคะได้ตำแหน่งนี้ไปครอง
ครับ
มาถึงวันนี้ค่ะ มาดูอาชีพที่ทำแล้วมีผลต่อน้ำหนักตัวของคนเราบ้างนะคะ
ใครที่คิดว่าเป็นอาชีพที่เกี่ยวข้องนะครับกับอาหารการกินการทำอาหารในครัวอย่างเชฟพ่อครัวแม่ครัว หรือแม้แต่กระทั่งนักชิมเนี่ยนะครับบอกได้เลยว่าผิดครับเพราะว่าจากการวิจัยในต่างประเทศเนี่ยเขาพบว่าอาชีพที่ยิ่งทำยิ่งอ้วนเนี่ยนะครับจะเป็นอาชีพที่ทำงานอยู่กับที่นานๆไม่ค่อยได้เคลื่อนไหวครับ
อ๋ออย่างนี้นี่เองนะคะ เรื่องนี้ค่ะ
อืม
มีงานวิจัยเป็นเรื่องเป็นราวเลยในต่างประเทศนะคะ เป็นงานวิจัยของ
ครับ
Career Builder นะคะ บริษัทจัดหางานของอังกฤษค่ะ เขาเปิดเผยผลสำรวจเรื่องอาชีพกับความอ้วนนะคะ หลังจากวิเคราะห์คำตอบของพนักงานอาชีพต่างๆ กว่า 3,700 ราย การวิจัยชี้ว่าพนักงานต้อนรับที่นั่งประจำเคาน์เตอร์ค่ะ ก็คืออาชีพที่ทำแล้วนะคะทำให้น้ำหนักตัวส่วนเกินเนี่ยมามากเป็นอันดับหนึ่งเลย รองลงมานะคะก็คือวิศวกร
ครับ
ครูพยาบาล เจ้าหน้าที่เทคนิคด้านไอทีที่ปรึกษากฎหมาย แรงงานที่ต้องนั่งประกอบชิ้นงาน หรือลูกจ้างโรงงานนะคะ รวมถึงนักวิทยาศาสตร์ตามลำดับเลยค่ะ
อย่างที่เกริ่นไปในตอนต้นนะครับว่าเป็นอาชีพที่ต้องนั่งทำงานอยู่กับที่อยู่ในบริเวณแคบๆไม่ค่อยได้เคลื่อนไหวร่างกายนะครับเรื่องนี้เผยแพร่อยู่ในหนังสือพิมพ์ M2F โดยในงานวิจัยเนี่ยยังระบุถึงเหตุผลที่ยิ่งทำงานแล้วเนี่ยยิ่งน้ำหนักตัวก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยนะครับ 56% ของการตอบแบบสอบถามชี้ว่าพวกเขาเนี่ยมักจะนั่งทำงานที่โต๊ะตลอดทั้งวัน 35% บอกว่ายิ่งกินก็จะยิ่งเครียดเนี่ยนะครับก็เลยต้องกินแก้เครียดจากการทำงานด้วยเหมือนกัน 26% บอกว่าชอบออกไปหาของอร่อยแวบไปหาขนมกินเป็นประจำครับตามมาด้วยการชอบซื้อของหวานติดไว้ที่โต๊ะ
ค่ะ
เพื่อนร่วมงานชอบทำขนมหรือว่าอาหารมาให้กินนะครับแล้วก็ทำงานแล้วมีความสุขก็เลยกินเยอะ
สรุปว่าเครียดก็กินมีความสุขก็กินนะคะหนึ่งในเหตุผลที่สาวๆหลายคนรวมถึงตัวดิฉันเองด้วยเนี่ยมักจะใช้เป็นข้ออ้างนะคะในการกินเยอะๆก็วันนี้มันเครียดอะขอกินของอร่อยหน่อยแล้วกันนะก็เป็นปัจจัยสำคัญค่ะที่ทำให้หลังจากการทำงานไปสักพักค่ะน้ำหนักจะค่อยๆขึ้นนะคะซึ่งจะว่าไปก็ไม่เชิงเป็นข้ออ้างซะทีเดียวเพราะว่าถ้าเกิดใครที่เครียดจากงานบ่อยๆเนี่ยจะทำให้คนเรากินจุขึ้นได้จริงๆนะคะ
นั่นสิครับ อืม เห็นได้จากงานวิจัยของนักวิทยาศาสตร์ครับมหาวิทยาลัยเท็กซัสสหรัฐอเมริกาครับที่ลองไปทดลองกับหนูเนี่ยครับแล้วก็ได้ผลสรุปว่าความเครียดนั้นเป็นสาเหตุให้ระดับฮอร์โมนเกรลินในร่างกายของเราเนี่ยครับสูงขึ้นได้ซึ่งเมื่อระดับฮอร์โมนตัวนี้สูงขึ้นความตึงเครียดจะลดน้อยลงแต่ว่าผลที่ตามมาคือความรู้สึกหิวเนี่ยครับอยากกินอาหารจะเพิ่มมากขึ้นด้วยซึ่งหากบริโภคมากขึ้นก็จะมีน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นตามมาภายหลังนั่นเองครับ
ค่ะจากงานวิจัยดังกล่าวสรุปได้เลยนะคะว่ายิ่งเครียดยิ่งอ้วนเพราะฉะนั้นสาวๆคนไหนที่บอกอยากจะลดน้ำหนักนะคะบางทีจะลดอาหารอย่างเดียวไม่พอเพราะว่าถ้าเกิดเครียดเนี่ย
ครับ
แน่นอนต้องกินเยอะขึ้นอย่างแน่นอนเลยนะคะ
แล้วก็ในขณะเดียวกันนะครับพูดถึงอาชีพที่ยิ่งทำยิ่งอ้วนแล้วเนี่ยนะครับในทางตรงกันข้ามกันครับ 16% ของการตอบแบบสอบถามเนี่ยพวกเขาบอกว่าอาชีพที่พวกเขาทำนั้นทำแล้วไม่อ้วนนะครับแต่ว่าในทางตรงกันข้ามทำแล้วผอมลง
ฟังเหมือนจะดีนะคะสำหรับสาวๆแต่ว่าช้าก่อนค่ะเพราะว่าความผอมนั้นอาจจะนำมาซึ่งโรคภัยไข้เจ็บนะคะอย่างเมื่อหลายปีก่อนค่ะวงการแฟชั่นโลกนะคะต้องช็อกแบบสุดๆกับข่าวการเสียชีวิตระหว่างเดินแบบของนางแบบชาวอุรุกวัย
ครับ
ที่ไม่ยอมกินอะไรเลยนะคะเป็นเวลา1เดือนเต็มก่อนเริ่มงานแฟชั่นวีคค่ะแล้วก็ถูกเอเจนซี่กดดันนะคะว่าถ้าเกิดอยากจะแจ้งเกิดก็ต้องลดน้ำหนักให้ผอมลงอีกเรื่องนี้นะคะเผยแพร่อยู่ในไทยรัฐออนไลน์นะคะ
โดยกระแสคลั่งความผอมแล้วก็ความนิยมในนางแบบหุ่นผอมบางหน้าอกเล็กแขนเล็กขาเล็กเนี่ยนะครับเกิดขึ้นในยุคของเคทมอสซูเปอร์โมเดลร่างเล็กชาวอังกฤษครับที่แพร่ระบาดไปทั่วโลกนับตั้งแต่ช่วงทศวรรษที่
ค่ะ
1990 จนมาถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับก็เป็นครั้งแรกด้วยที่ผู้จัดงานแฟชั่นวีคระดับโลกเนี่ยพร้อมใจกันออกมาประกาศแบนนะครับหรือว่าไม่ใช้นางแบบที่ผอมผิดปกติจนเหมือนคนป่วยเป็นโรคขาดอาหารเนี่ยครับก็จะไม่ให้นางแบบกลุ่มที่มีความผอมเนี่ยนะครับขึ้นรันเวย์โดยเด็ดขาดโดยมีเกณฑ์วัดนะครับจากมวลรวมของร่างกายบอกว่าห้ามต่ำกว่า 18 เพื่อจะเป็นการแสดงความรับผิดชอบครับต่อโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นนั่นเอง
ค่ะอย่างไรก็ตามนะคะอาชีพนางแบบหรือแม้แต่ดารานักแสดงก็มีความจำเป็นต้องดูแลรูปร่างให้ดูดีตลอดเวลาซึ่งวิธีการที่เหล่านางแบบในต่างประเทศเขาทำกันก่อนขึ้นแคทวอล์กเนี่ยมีตั้งแต่การควบคุมอาหารนะคะโดยกินแต่ซุปกะหล่ำปลีการควบคุมอาหารโดยกินแต่น้ำมะนาวการกินยาลดความอ้วนหรือว่าบางคนก็ทำดีท็อกซ์นานเป็นเดือนเลยนะคะก่อนเดินแบบแล้วก็ออกกำลังกายมากถึงวันละ3ครั้งซึ่งดูเหมือนว่าจะเยอะเกินไปนะคะ
ครับ ครับ ก็มีหลายหน่วยงานนะครับที่เกี่ยวข้องกับการจัดงานแฟชั่นโชว์หรือว่างานอีเวนต์ต่างๆนะครับที่ออกมาบอกว่าไม่เห็นด้วยกับการที่ผู้หญิงจะต้องลงทุนขนาดนั้นเพื่อจะทำให้ตัวเองผอมแล้วก็โชว์เพียงแค่ระยะเวลาไม่กี่นาทีนะครับ
ใช่ค่ะก็คงเหมือนผู้ใหญ่ในบ้านเรานะคะที่ไม่อยากให้วัยรุ่นไทยเนี่ยคลั่งความผอมจนเกินไปนะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือสุขภาพมากกว่าความสวยงามเนาะค่ะ
ครับ ใช่ครับ